是ครับครับ
เล่นน้ำสนุกไหมครับ
เล่นน้ำสนุกไหมครับ
ขออีกทีเล่น
เล่น
น้ำ
น้ำ
สนุก
สนุกไหมครับ
เออ
โอเค
สนุกไหม สนุก really fun โอเค ต่อไปน้องเล็กโอมา
ขอเสียงหน่อยครับ
อะไรนะ ขอเสียงหน่อยค่ะ อ๋อขอเสียงหน่อยโอ้ง่ายจังเลยอ่ะขอเสียงหน่อยครับใช่ไหมมีแบบมีคำอื่นอีกไหมโอมาที่แบบรู้จักในไทย Is there any word else that you know?
สวัสดีปีใหม่ครับ
เออ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
พูดอย่างชัดนะคะ
ปีใหม่ไทย
อ่ะต่อไป
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
อีกนิดเดียวเปลี่ยนสัญชาติไทยได้เลยนะ ถ้าพูดชัดขนาดนี้เออนะคะ อะไรลูก ฉันน่ะให้ความสำคัญกับทุกเสียงมากเลยนะ แต่ถ้าเธอมาหลอมแหลมแบบนี้ฉันงับไม่ทัน ต่อไปนะคะยังจื้อเห่า
โอเค
ไป
ไอจี
วันนี้ปังมาก อ๋อวันนี้ปังมากวันนี้ปังไหม
วันนี้ปังไหมวันนี้ปังไหม
เนี่ย
ไม่วันนี้ปังมาก
อ๋อ วันนี้ปังมาก
วัน นี้ปังมาก
อ๋อ
อ่า
วันนี้ปังมากพี่สาวค่ะ
เอ้ย
ฉันว่านางติดพูดคำว่าพี่สาวไปแล้ว เหมือนเป็น เป็นความเป็นพี่สาว พี่สาว
พี่สาว
เอ อ พี่สาวครับ
พี่สาวครับ
เอาแบบอ้อนๆ 撒娇一点 เออพูดแบบอ้อนๆเสียง 撒娇一点
ฮะ
撒娇一点พี่สาวครับ
我很酷。
รู้ว่าหล่อแต่ว่าให้พูดแบบอ้อนๆไงพี่สาวเขาจะได้เคิมๆหน่อย
帅，但是พี่สาว都希望你跟他们撒娇一下。
ฉันฝืนใจน้องฉัน
พี่สาว
可爱นะ
แต่ว่านางทำได้ ฉันว่าส่งทำได้ ส่งพูดคำว่าฉันว่าเซพี่สาวครับ
พี่สาวครับ
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า หวานยิ่งกว่านั้นก็คือคำพูดนั่นแหละ ไป เอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ทำไม น้องเหยามีอะไร น้องเจ้ามีอะไร ซนด้วยเหรอ เอาซนด้วยเหรอ เอาซนด้วย
พูดให้ครบทุกคนเลยดีกว่าครับผมว่า
พูด ให้ทุกคนเลย
อะไรนะ
พูดให้ครบทุกคนเลย
พร้อมกัน หรือว่าจะให้ครบทุกคน
ทีละคน
ทีละคนครับ
ได้ งั้นเซินเซินพูดคำว่า you say พี่สาวค่ะ as sweet as you can. พี่สาวค่ะ
พี่สาวครับ
แล้วท่าเมื่อกี้มีความอ้อนวอนด้วยนะพี่สาวค่ะ ต่อไปยอมเขาเดี๋ยวเขา อ่า เวียเฮา เอาแบบพี่สาวครับ as sweet as you can
พี่สาวครับ
มีบ้านยกบ้านมีที่ดินยกที่ดิน เหลือหนี้สินอย่างเดียวตอนนี้ ต่อไป
มาถึงเวลาตัวเต็งแล้ว
โอมา โอมาพูดไปยังนะ
โอมายังไม่พูดครับ
เอายังใช่ไหมโอมาเอาแบบ sweet as sweet as you can, like if you want something and you will say it, you beg it, you beg for it.
ขอคิดดังๆนะเขาเป็นน้องชาย เออพี่สาวครับ
เอ้ยหยุดต่อแป๊บนึงได้ไหม
เอาอ๋อเอาด้วยเหรอ ดอนด้วยเหรอ
ด้วยด้วย
ดอน
ด้วย
เอาดอนด้วยเหรอ
ด้วย
เอาดอนมา
ด้วย ด้วยด้วย
ดอนขออ้อนๆเลยนะอ้อนๆอ้อนเลย
ผมว่าพี่สาวครับอะพูดก่อนนะแต่ผมอยากได้ที่รักขาพูดก่อน
วันนี้นอนเต็มอิ่ม
ตรงนี้
Number one number one ไปเลยเหลือเธอมา
ใช่
ไทโอ
ไปน้องพี่
เมื่อกี้เขาเรียกที่รักไปแล้ว เธอจะมาแนวไหน ไม่ได้นะเขาคาดหวังนะ
ใช่อ่ะใช่อ่ะ
ใช่อ่ะใช่อ่ะ
ใช่
โอ้ภาษาไทยผมไม่ค่อยแข็งแรง
หรอ มาสิ
อ่ะ ไทยอ่ะ